ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย One Stop Service ตั้งอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทย อาคาร 4 ชั้น 1 ถนน แจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร หน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องที่ให้บริการ 1. ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล 2. ด้านการเงิน 3. ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล 1. ด้านการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 2. การขอบำนาญเพิ่ม ยื่นขอรับพสรวันทวีคูณเพิ่ม 3. การขอรับหนังสือรับรองเบี้ยหวัด 4. การขอรับใบประกาศนียบัตรกำกับเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์ 5. เรื่องอื่นๆ เช่นติดต่อการขอคำสั่งเกษียณอายุราชการ ตัวอย่างใบรับคืนเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์และตัวอย่างแบบร้องขอเงินเพิ่มต่างๆ ด้านการเงิน 1. การขอหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย 2. การเบิกค่ารักษาพยาบาล 3. การเบิกค่าการศึกษาบุตร 4. การขอรับเงินช่วยพิเศษกรณีราชการถึงแก่ความตาย 5. การขอหนังสือบำเหน็จรับประกัน 6. การขอใบสั่งจ่ายเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ ตัวอย่างภาษีณที่จ่ายและตัวอย่างใบเบิกเงินเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ตัวอย่างใบเบิกสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร และตัวอย่างการขอหนังสือบำเหน็จค้ำประกัน ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย เมื่อเข้ามาหน้าเว็บกองบัญชาการกองทัพไทยแล้ว ให้กดเข้าไปที่ตัวเลือก เกี่ยวกับเรา เมื่อกดแล้ว ให้คลิกหัวข้อเรื่อง ร้องเรียนเรื่องร้องทุกข์ของกองบัญชาการกองทัพไทย เมื่อกดเข้ามาแล้วทุกท่านก็จะอยู่หน้าระบบรับเรื่องราวร้องทุกข์ของกองบัญชาการกองทัพไทย ช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์และรับเรื่องขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก 1. ยื่นด้วยตนเองที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย 2. ติดต่อทางหมายเลข 025722283 และ 025753564 3. ไปรษณีย์ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย 127 หมู่ 3 ถนน แจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 4. ระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสปน.หรือเว็บไซต์ของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอบเขตและหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องอื่นๆ 1. ประสานงานและความอำนวยความสะดวกให้การศึกษาแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆ 2. ให้คำแนะนำแก่ทายาทในการยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จตกทอด 3. การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบน้ำศพ 4. ประสานกพ.ทหารเกี่ยวกับการขอกองทหารเกียรติยศ โครงสร้างการบริหารของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย 1. ผู้อำนวยการศูนย์บริการสิทธิประโยชน์กำลังพล หรือผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ 2. รองผู้อำนวยการศูนย์บริการสิทธิประโยชน์กำลังพล หรือรองผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ กำกับดูแลเจ้าหน้าที่ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล 3. รองเจ้ากรมการเงินทหาร หรือรองผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ กำกับดูแลเจ้าหน้าที่ด้านการเงิน 4. รองผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ กรมกิจการพลเรือน ทหาร หรือรองผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จกำกับเจ้าหน้าที่ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ การดำเนินงานในตุลาคม 2567 ถึงมกราคม 2568 1. ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล 2. ด้านการเงิน 3. ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ยุติแล้ว 30 เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ 30 เรื่อง และจำแนกได้แต่ละรายการได้ในประจำปีงบประมาณ 2568 ได้ดังนี้ 1. 106 ราย 2. 890 ราย 3. 60 ราย สามารถติดต่อข่าวสารได้ทาง LINE Official ของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย หากมีปัญหาขัดข้องกรุณาติดต่อกองเทคโนโลยี สำนักบริการสิทธิประโยชน์ กำลังพลกรมสารบรรทหารโทร 025271833 ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ด้านการเงิน ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ โทร 025721614 ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล โทร 025723564 และ 025722253 เตือนภัยอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ เกี่ยวกับการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีกลางทางออนไลน์ ข้อแนะนำคือควรอัปเดตเรื่องข่าวมิจฉาชีพทางออนไลน์ และอัปเดตเรื่องเงินเดือนอยู่เสมอ ขอจบการนำเสนอ